สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่วัน
เราอยู่ที่วัดหนองไผ่นะคะตำบลโพกลางนะคะ วันนี้มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาแสดงที่นี่นะคะ
ยังไม่เข้าค่ะไม่ได้เลย
คนกำลังหลั่งมานะคะ คนกำลังเข้ามาเที่ยวงานกันค่ะ นะคะกำลังเดินทางมากันเยอะเลยนะคะ
ที่จะมาอยู่ที่ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้ เดินทางมาถึงแล้วครับจากวงในลำใหญ่ใจครับตัดสินใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินทางกันได้เลยเด้อสายทานน้ำใจจากแฟนๆพี่น้องครับคืนนี้100 บาทเท่านั้นเอง ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่นี่ครับเอา น้ำใจมาวัดกันเนาะ100 บาทสายทานน้ำใจสายบุญจากแฟนๆครับเดินทางมาถึงแล้วก็ตัดสินใจกันได้เลยเนาะสำหรับค่ำคืนนี้ พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้ก็มีเสื่อมีสาดมีกระดาษปูรองนั่งกันได้ตามอัธยาศัยครับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ทุกศิลปินครับเรา standby เพื่อจะสร้างสรรค์ความสุขให้กับแฟนๆขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีโอกาสเดินทางมาสมโภชครับในงานสำหรับค่ำคืนนี้ความสุขความสนุกสนานพร้อมนะพร้อมแล้วที่จะนำความสนุกสนานให้กับแฟนๆทุกการแสดงจากนาทีต้นไปหยดสว่างเลย
ตอนนี้แถวยาวเลยค่ะ ซื้อตั๋วนะคะโอ้ยมีต่างชาติด้วยค่ะมีต่างชาติมาด้วย มีต่างชาติมาด้วย โอ้ค่ะ ต่างชาติมาดูหมอลำต่างชาติมาดูหมอลำ <chuckles>
หมอลำในงาม
เนาะที่จะสร้างสรรค์ความสนุกสนานให้
ก็ยังว่าอยู่ หรือ
กับแฟนๆคืนนี้ได้ดูได้ชมได้ทำกับทุกๆการแสดงครับ
อยู่ข้างในก็มีตั้งหลายคน
เดี๋ยวนี้เขาชอบดูกันเนาะ
เออ ค่ะค่ะ เปิด ประสบการณ์ใหม่เนาะหมอละแอนหมอเอต่างชาติเนาะ
ใจตอนจ้ะ ป้ามาปูเสือแล้ว
<chuckles>
ไปอาบน้ำหรือมาใหม่บ้านอยู่ใก้ล้ๆนี้
โอ จ้าจ้า อืม
สาวน้อยคนอยากดูอยู่แล้ว
เยอะทุกงานค่ะ เยอะทุกงาน
ไม่ขาดทุนสักทีดอกมัน
ค่ะ ไม่ผิดหวัง แถวยาวเลยนะคะ ตอนนี้แถวยาวเลย
วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โน่นค่ะ แถวยาวไปถึงโน้นเลยค่ะ
ได้มีบุญมีวาสนาครับได้นำผลงานครับมาฝากไว้ครับในความอุปการะของแฟนๆและจากนั้นยังได้รับโอวาทดีๆครับจากทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดครับวันนี้ครับรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจครับที่ท่าน มาให้โอวาทกับลูกๆหลานๆในตอนหัวค่ำเนาะเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เต็มที่กับทุกๆการแสดงครับที่แฟนๆพี่น้องชาว นครราชสีมาครับของพี่น้องชาวโพกลาง
แถวโน้นฝั่ง
ให้ความไว้วางใจ
โน้นต่อคิวซื้อตั๋ว
นะในการแสดงที่
แล้วก็มาเข้าทางนี้
ทีมงานได้มีโอกาส เดินทางมาสร้างสรรค์
ผู้ใหญ่ 100เด็ก 50 นะคะ
สนุกสนานให้ กับแฟนๆได้สนุกสนานกัน
แถวยาวเลย
ตอน ทาง ศิลปินทุกๆศิลปินครับก็
คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาค่ะ
เตรียมความพร้อมเพื่อจะหยิบยื่นความสนุกสนานให้กับแฟนๆนะครับได้สนุกสนานกันนะยังไงก็หาที่นั่งกันได้ตามอัธยาศัยเลยเนาะพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกก็อย่าลืมนะครับรีบเร่งเร็วไวกันได้เลย
อีกสักแป๊บก็อายะเหมือนเดิม
สองมือร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาครับกระแสน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใครสำหรับค่ำคืนนี้บัตรทุกใบที่แฟนๆมาเป็นกำลังใจกับพวกเราก็เป็นอีกกำลังใจบัตรทุกใบหัวใจดวงที่แฟนๆมอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับยังไงก็ขอบคุณที่ให้โอกาสและก็ให้ความไว้วางใจกับผู้นำทีมงานของพวกเราบอสโจยมนินทร์ครับได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อแฟนๆทุกๆการแสดงครับคืนนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจกันแล้วกันครับผมการแสดงของพวกเราอีกไม่นานเกินรอแล้วครับไม่นานเกินรอครับเราก็จะได้เข้าสู่รูปแบบบรรยากาศของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะได้นำเอาความสนุกสนานความสุนทรีครับงานเพลงดีๆดนตรีเพราะๆมาสร้างสรรค์บรรยากาศณสถานที่แห่งนี้ให้กับแฟนๆได้ดูได้สนุกสนานได้สัมผัสกับทุกๆการแสดงเนาะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้หาที่นั่งกันได้ตามอัธยาศัยกันได้เลยครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะได้ทำการแสดงกันแล้วนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับก็อย่าโอเอลังเลใจ สองมือร่วมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามากันได้เลยครับการแสดงทุกๆการแสดงครับคืนนี้มาแล้วครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะนำเอาความสนุกสนานนะครับให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันเต็มรูปแบบ
ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกๆสายบุญด้วยนะที่เดินทางครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพครับในงานมหากฐิน
หลวงพ่อก็มาดูหมอลำ
สำหรับวันนี้นะขอให้ทุกๆท่านกันแล้วกันครับมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับเดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินขอให้เป็นเงินคิดทองขอให้เป็นทองขอให้เงินไหลนองทองไหลมากันทุกท่านกันแล้วกันเด้อสายบุญทุกๆสถานที่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอ้คน
เครื่องดื่ม M150
ครบเต็นแล้วค่ะ
ร่วมม่วนหน้าห้างสนุกทุกงานปีที่2 พร้อมประกันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ
กำลังจะเดินละ กำลังแล้วค่ะกำลังจะ เริ่มงานแล้วนะคะ
M150 หอมรสน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้น เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
สองด้านหน้าก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ
ภูมิใจเสนอ อีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจ ภายใต้การนำเสนอของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้ โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่ง
มิกค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสโลแกน สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเดอสิพาเดินางเออ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดพระสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระ ขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนหนองไผ่ พี่น้องชาวตำบลโพกลาง และแฟนเพลงใกล้ไกลทุกๆสถานีที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาชมผลงานการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตร้อยร่วมกับกะทิสดแท้100%ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ